สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ในรายการ Patch Update นะครับ ประจำวันที่ 15 ตุลา 63 ขอเกริ่นเลยว่าอัปเดตเยอะมากๆนะครับ รอบนี้ก็ ขอชมนิดนึง ทีมงานก็ ทำออกมาดีนะครับสำหรับรอบนี้เนาะในการอัปเดตไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่ามีอะไรที่ทำให้เราน่าตื่นเต้นหรือ น่าสนใจบ้างนะครับ โดยอัปเดตนะครับ ก็จะมีดังนี้เนาะ Memory Dungeon นะครับ อัปเดตการ์ด Cash Shop Guild Storage Dungeon Guild นะครับ Event แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละอันไปตามนี้เลยนะ ขั้นแรกเราไปดู episode 14.2 Part 2 เนาะ ก็คือ Hero Trail นะครับ โดยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างล่างนะ อันนี้ เป็นอารัมภบทนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาอ่านเอาเองเนาะ ส่วนอันเนี้ยที่อัปเดตมาก็จะมี 3 dungeon ก็จะเป็น Giffen Magic Tournament Curse Swordman นะครับ แล้วก็ Devil's Tower นะครับ อ่ะ เรามาดูกันในส่วนของ Memory Dungeon ที่เป็น Giffen Magic Tournament นะครับ ก็คือระยะเวลาเนี่ย ลงเนี่ย cooldown 23 ชั่วโมงเนาะ ก็เลเวล 90 ขึ้นไป dungeon เนี้ย เป็น solo dungeon แต่บอสมีเลือด 20M นะครับ 20 ล้าน แล้วก็จะได้รับเหรียญตามจำนวนรอบที่เราเล่นนะครับ วิธีการเข้า dungeon เดี๋ยวเพื่อนๆ มาดูมาอ่านเองเอาเองแล้วกันเนาะ โดยรูปแบบอะไรพวกนี้ก็ให้เพื่อนๆมาอ่านดูนะครับ เพราะว่าถ้าผม ลงรายละเอียดเยอะคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูให้สักหน่อยแล้วกัน อ่ะ เมื่อเราชนะอะไรเสร็จอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้เหรียญพวกนี้ โดยที่เหรียญอันนี้ครับ ก็จะไปแลกเป็นของสวมใส่ตามด้านล่างที่ผมจะ เลื่อนลงไปให้ดูนะครับ นี่นะครับก็คือ 5 ไอเทมที่เราแลกได้ แต่ในนี้เขาไม่ได้บอกว่า ต้องใช้กี่เหรียญเนาะ ก็ข้อมูลอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำดู ถ้าใครไหวก็ลองไปทำดูครับ แล้วมาดูกันว่ามันต้องใช้กี่เหรียญในการแลก ส่วนไอเทมที่เขาจะหากันเลยจริงๆ ก็คือเป็นการ์ดของฟินเลียนะครับ ก็จะมี 3 อย่างเนาะ แต่ไอเทมเนี้ยฟินเลียการ์ดก็จริงแต่เป็นไอเทมกดใช้ ก็มี 2 อันนี้แหละที่เขาหากัน แต่ถามว่าบอสเลือด 20M ก็ คงต้องหาวิธีครับ เอาตัวที่เก่งๆหน่อยลงไปดูแล้วกัน ส่วนอาชีพผมเนี่ยหมดสิทธิ์ครับ คงเป็นไปไม่ได้ ก็ใครไม่ไหวลงแค่ไหนก็ค่อยสะสมเหรียญเอาตามจำนวนนี้ได้ครับ ไม่ได้บอกว่าคุณต้องจบบอสเนาะ คุณอาจจะไหวแค่รอบ 3 ก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แล้วก็เอาเหรียญเนี้ยไปแลกเนาะ อ่ะ อันนี้คืออันแรก Giffen Magic Tournament นะครับ ต่อไปเรามาดู Curse Swordsman กันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิม cooldown 23 ชั่วโมงครับ แต่อันนี้เลเวลขั้นต่ำ 120 ขึ้นไป โดยรางวัลนะครับ ก็จะให้รวบรวม Gay Shard นะครับ จาก monster ใน dungeon เนาะ แล้วก็เอาไปแลกทั้งอาวุธและก็เครื่องป้องกันครับ dungeon เนี้ยสมาชิกในปาร์ตี้เขาเขียนว่า 1 คน แต่ช่วงที่เป็นการอัปเดต patch ตรงนี้ครับ ผมมาไม่ทันดูไลฟ์เพราะว่าผมติดธุระอยู่ข้างนอกครับ ก็ไม่แน่ใจว่า dungeon ตรงนี้มันลงปาร์ตี้ได้หรือเปล่า หรือจะเป็นเหมือนกิฟเฟนเมื่อกี้ที่ลงได้คนเดียวเนาะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆรู้ก็ comment ไว้ให้หน่อยละกันนะครับ วิธีเข้าก็จะเป็นที่ที่เดียวที่เราไปซาร่าครับ เราก็ลองเดินเดินดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเขามีพิกัดบอกเนาะแต่เพื่อนๆดูชื่อก็ได้ครับเกรอยัลการ์ดเนี่ยพิกัดนี้แล้วกันเนาะมันอยู่ตรงทางโลกใหม่สะพานตรงนั้นแหละครับอ่ะรูปแบบอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆมาอ่านดู ว่าจะกำจัดบอสแล้วเป็นยังไงเนาะโดยที่เราจะได้ Gay Shard นะครับมาเนาะเมื่อเราจบ dungeon นี้ แล้วเขาบอกว่าใช้ 200 ชิ้นเพื่อแลกอาวุธ แล้วก็ใช้ 100 ชิ้นเพื่อแลกอุปกรณ์ป้องกัน โดยอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับ ดีไม่ดีเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ที่ดีเลยก็คือเอามาแลกอาวุธครับ มันเป็นอาวุธที่ดูด HP SP ได้นะครับ แทบทุกสายอาชีพเลยนะครับ มีถึงสนับของผมด้วยเนาะในสายมองเนาะก็มีทุกอาชีพเลยครับ เป็นอาวุธทานอสนะครับเป็นอาวุธทานอสเนาะลองมาดูครับ ว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพไหนก็มาแลกตามอาชีพนั้นนะครับ ส่วนพวกรองเท้าพวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาอ่านเอาเองอีกทีนะ สุดท้ายครับใน patch ที่อัพเข้ามา part 2 นี้ก็คือ Devil Tower นะครับ หอคอยปีศาจ cooldown 23 ชั่วโมงเหมือนกัน เลเวลอันนี้ 130 นะครับ แล้วก็รางวัลก็จะได้อาวุธ Evil Slayer แบบสุ่ม แล้วก็แบบอัปเกรด แล้วก็มีออฟพิเศษมาให้เราด้วยนะครับ คล้ายๆมัฟหนอน ที่เพื่อนๆไปลงดันแล้วได้บวก7 Special AGI Special Int หรือไม่ก็ได้แค่ AGI เท่านี้ Int เท่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับจำกัดเวลาในการสำรวจ ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงในการลง dungeon แบบปาร์ตี้ อันนี้น่าจะหมายถึงว่าลงได้หลายคนนะครับอ่ะวิธีเข้าก็บนสะพานแถวโลกมาเนี่ยแหละ ผมเรียกแบบนี้เนาะก็มาดูวิธีว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะในหอคอยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็น่าตื่นตาตื่นใจดีนะครับ ก็ที่จะได้รับนอกจากการสุ่มอาวุธก็จะได้พวก EXP แล้วก็ Job EXP นะครับเนี่ยเขาบอกว่าไอเทมที่ได้รับจะมีการสุ่มระดับการเสริมประสิทธิภาพตั้งแต่บวก0ถึงบวก11นะครับ Enchant ก็คือไอเทมที่ได้รับจะมีการสุ่มออฟพิเศษนะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวเพื่อนๆมาลองอ่านดูมีอะไรบ้างเนาะนี่เยอะแยะ ไม่มีสายอาชีพผมนะครับ อีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ว่ากันอันนี้คือ patch ที่อัปเดตเข้ามาเป็น 14.2 Part 2 นะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนของอัปเดตการ์ดกันครับ ว่ามีอัปเดตการ์ดอะไร New Card Update นะครับ อัปเดต 48 การ์ดเลยนะเพื่อนๆ ก็มีใน BioLab 4 นะครับ พอร์ตมาลายา โอกาเทม แล้วก็ไบฟอร์สนะครับ รายละเอียดที่อัปเดตมานี้ มาอ่านเอาเองเลยครับ ไม่ไหวครับ ถ้าจะอธิบายคลิปนี้คงยาวเป็นชั่วโมง พูดตรงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเร็วๆเนาะ อัปเดตเข้ามาดัง 4 dungeon ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับเนาะ ก็ทั้ง 4 dungeon เนี้ย ทั้งหมด 48 การ์ด ก็มีการ์ดบางอย่างที่น่าสนใจ น่าหามาใช้ครับ ใครอยากได้ใบไหนลองไปอ่านดูแล้วไปล่ากันครับ ไปเป็นปาร์ตี้หรือจะไปคนเดียวก็สุดแล้วแต่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปครับ อัปเดตต่อมาก่อนที่จะดูอันนี้นะ มันจะเป็นอัปเดต UI ของ Cash Shop ครับ มาใหม่แบบนี้ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเข้าเกมไปแล้วไปลองดูนะครับ ว่าแบบใหม่แบบนี้จะน่าสนใจไหมและงงไหม แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือ Casual Secret Box นะครับ ประจำเดือนตุลา มาผมอธิบายให้อย่างนี้ พูดง่ายๆเหมือนเราซื้อของแคสอะครับ เช่นเราซื้อกัมซื้ออีลูโอลิเทพ 1 กล่องมันประมาณ 4,900 ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดขออภัย ก็ประมาณ 500 บาท เพื่อนๆก็จะได้ Casual Secret Key นะครับ มาด้วยจำนวน 11 อัน ถามว่าไอ้ Casual Secret Key คืออะไร มันคือกุญแจแบบนี้ครับ มันคือกุญแจแบบนี้ ที่เมื่อเรากด มันจะมีกล่องสมบัติออกมา แล้วก็ให้เราสุ่มของต่างๆ ตามนี้ ก็คล้ายๆไข่ครับ แต่ผมมองว่าดีกว่าไข่นิดนึง คือไข่เนี่ยเพื่อนๆซื้อเพื่อมาเปิดเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยเพื่อนๆซื้อใบคูณ ซื้อกัมซื้อของมาตีบวก ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆได้ใช้งานสิ่งนั้นจริงๆ คือสิ่งแรกคือเพื่อนๆได้ใช้กัมเพื่อนๆได้ใช้ของมาตีบวก กับอีกอันนึงก็คือเป็นผลพลอยได้ที่ให้เรามาเปิดไข่ในรูปแบบของกุญแจ ผมเรียกแบบนี้แล้วกัน กุญแจนี้เทรดไม่ได้นะครับ เขาพูดในไลฟ์เนาะ ส่วนของเลื่อนดูรายละเอียดด้านล่างเลยครับ มีทั้งของเกลือ มีทั้งของดี ก็เห็นเขาบอกกันว่ามันได้ของเกลือค่อนข้างเยอะตามแพท KRO ส่วน Shadow ที่มาในรอบนี้เป็น Shadow ของ High Class ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมี War High Class เข้ามาแล้ว เขาก็เลยเอา Shadow พวก High Class เข้ามาเนาะ ใครอยากได้ส่วนไหน แล้วมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ย ผมว่าอันเนี้ยคุ้ม ก็โอเคครับ มันก็เป็นของเกลือชิ้นหนึ่ง ผมก็ยอมรับ ตามที่เขาพูดกันแหละ แต่อย่างน้อยเราได้ใช้ประโยชน์กับมันนะครับ จะไม่เหมือนไข่เนาะ ผมมองในมุมมองผมนะ มันโอเคนะ ดีกว่าเอาเงินไปเติมซื้อไข่จริงๆ ถามว่าวันไหนเพื่อนๆ ไม่ได้อยากเปิดแต่ต้องซื้อกัมมาใช้ ก็ได้อันนี้มาเปิด เพื่อนๆอาจจะได้ seal card ก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่ไหมของแบบนี้มันไม่ได้แน่ได้นอนครับ อยู่ที่ดวงจริงๆ มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันครับ ผมมองว่าอันนี้ไม่แย่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปครับ วันนี้จะเยอะนิดนึงนะ อัปเดตต่อมาก็คือ Guild Storage Dungeon Guild ใช่ไหมครับ เปิดใช้ระบบคลังกิลและ Dungeon Guild อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร ผมก็ไม่ได้เล่น Guild War แล้วผมอาจจะไม่ทันในบางช่วงของใน live chat นะครับ ขอข้ามไปละกัน แต่ให้รู้ว่ามี Guild Storage ละกันเนาะ ใครที่เล่น Guild War ก็ comment บอกผมหน่อย ไว้เป็นความรู้ให้ผมด้วยครับ ไป อัปเดตต่อไป อีเวนต์ครับ อันนี้บอกเลยว่าส่วนตัวผมนะ น่าสนใจมากครับ New Character Event ถามว่าน่าสนใจยังไง เดี๋ยวมาดูครับ นี่เขาจะชวนผู้เล่นกลับมาให้สร้างตัวละครครับ อันนี้ผมฟังอยู่ ให้สร้างตัวละคร แล้วเราจะได้กล่องเหมือนตอนที่เราสร้างตัวละครช่วงแรกๆ ที่เราเวลกัน โดยที่กล่องจะได้ตามเลเวลนี้ เลเวล1ได้อันนี้ เลเวล10ได้ เลเวล20ได้อันนี้ จนถึงเลเวล80 ที่ผมบอกว่าไฮไลท์ เลเวล80 จะได้อะไร ไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ เลเวล80 Special Shadow Set มันคล้ายๆ Blitz Shadow ครับ ใส่นี่เลยเพียวๆ ASPD +1 ครับ เมื่อใส่ทั้งเซตเลย เสื้อ สร้อย หู ถุงมือ รองเท้า คุณจะได้ ASPD +2 รวมเป็น ASPD +3 เหมือน Blitz Shadow ไหม เหมือนเลย แล้วก็ลดการไล่แบบแปรผัน 10% เพิกเฉยต่อพลังป้องกันไล่เวท และทางกายภาพของ monster ทุกขนาด 70% ยกเว้น player ก็คือ PVP ไม่ได้ Guild War ไม่ได้นะครับ อันนี้เนาะ ส่วนมีอะไรบ้างนี่เลย นี่ ครบเซตครับ เนาะ ส่วนในเซตมันก็มีรายละเอียดอีกนะ ก็เหมาะสำหรับสาย ASPD แล้วก็คีครับ เพราะว่าอะไร ดูถุงมือบวก cri damage 7% แต่ข้อเสียหลักๆเลยครับ trade ไม่ได้ โอเค trade ไม่ได้เนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว มันคือของฟรี ใส่ storage ไม่ได้ครับ ใส่รถเข็นก็ไม่ได้ นี่คือข้อเสียคุณรับได้ไหม ถ้าคุณรับไม่ได้ก็ข้ามอันนี้ไปครับ แต่ถ้าคุณรับได้ผมว่าคุ้มครับ ที่ผมว้าว เพราะอะไร ผมอยากได้ ASPD +3 ครับ แล้วผมจะไปสร้างตัว พระบูไว้ก่อนนะครับ ให้ถึงเลเวล 80 เพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยมันติดตัวผมไว้ เพราะอนาคตอันไกล ผมมีโปรเจกต์ที่จะเล่นบิชอปสายบูแล้วก็คีนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าว้าว ผมก็จะปั้นแค่เต็มที่ 80 นั่นแหละ เพื่อเอาเซตนี้ เพื่อนๆอาจจะแย้งในใจว่า เอ๊ะ บิดชาโดมันดีกว่ามันแลกเปลี่ยนได้ อันนั้นผมก็ไม่เถียงครับ แล้วก็มีข้อเสียเพิ่มมาอีกหน่อยนึง เมื่อกี้ผมลืมบอก เมื่ออนาคตมันมีเซตอะไรที่เข้ามาเนี่ย คุณจะถอดเซตนี้ออกไปเนี่ย แล้ว ASPD คุณก็จะไม่ได้ 3 แล้วนะ อันนี้ก็คือข้อเสีย แต่โอเค สายฟรีก็ต้องยอมรับครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เปลี่ยนของบ่อยๆ ผมว่ามันไม่เหมาะ แต่ถ้าคนที่เป็นเล่นสายฟรีเนี่ย มีสิทธิ์ทำ SPD 190 ถึง 193 ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ มันติดตัวละครเราไปครับ เพื่อนๆปั้นมาไว้ก่อนก็ได้ ให้ถึงแค่ 80 และอนาคตเพื่อนๆก็ค่อยกลับมาเล่นตัวนี้ เลเวลต่อไปครับ 90 ก็จะได้ของพวกนี้ โดยที่เลเวล 99 เราจะได้ costume ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายต่อเนาะว่าเป็น costume เป็นแบบไหนหน้าตายังไง แล้วก็เล่นไปจนถึงเลเวล 175 150 ก่อน คุณจะได้ Polling B Shield ก็คือจะกันอะไรสักอย่างอ่ะ ผมจำไม่ได้ในไลฟ์เขาพูดนะครับ แล้วก็พอ 175 ปุ๊บ เพื่อนๆจะได้ costume นี่ครับ ก็น่ารักดี แต่ถามว่าถ้าใครปั้นตัวใหม่เล่นได้ถึง 175 ก็โอเคนะครับ แต่มันมีระยะเวลากิจกรรมอยู่นะ ในนี้ไม่ได้บอกไว้เนาะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูต่อไปครับในส่วนของอีเวนต์ อีเวนต์ต่อมาเป็น Comeback Adventure นะครับ ชวนกลับมาเล่นนะครับ อันนี้ผมพูดง่ายๆเลยชวนกลับมาเล่นเนาะ ก็คือผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินเลยอ่ะ ตั้งแต่ 16 เดือน 9 อ่ะ จนถึงเนี่ยวันเนี้ยช่วง 6 โมงอ่ะครับ เขาจะให้พรีเมียมคุณ 7 วัน แล้วก็ให้ตามนี้ ให้ตามนี้ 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 ไอเทมจะอยู่ใน Rodex นะครับ แล้วจะถูกลบออกไปในวันที่ 29 เดือน 10 ถามว่าให้แต่คนที่ไม่ได้ล็อกอินตั้งแต่ 16 เดือน 9 แล้วคนที่ล็อกอินอยู่ทุกวันล่ะครับ ไม่ได้ครับ ก็ถือว่าคุณรักเกมนี้ คุณเล่นกับเขาอยู่ เขาก็ไม่แจกครับ อันนี้ก็แอบเคืองอยู่นิดนึงนะ ไปดูอีเวนต์ต่อไปครับ Leveling 99 up ครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้ใช่ไหม พอคุณ 99 แล้ว นี่ครับ คุณจะได้ costume นี้ในการสร้างตัวใหม่นะ คุณจะได้ costume นี้มาครับ วิบวับดีนะครับ มีอะไรโปรยๆออกมาเนาะ costume Snow Flower High Class 99 นะครับ ก็อันนี้ก็มาอ่านเอาเองแล้วกันเนาะ อ่ะ นี่ระยะเวลากิจกรรมเริ่ม 15 เดือน 10 ถึง 26 เดือน 10 นะครับ ก็ประมาณ 2 อาทิตย์ได้อะก็ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยนะครับเนาะลองมาปั้นดูครับ ก็อย่างที่ผมบอกเอาแค่ 80 ก็พอ ภายใน 2 อาทิตย์เนี้ย14 วันก็น่าจะถึง 80 เอาชุด เซต Shadow นั้นก็ยังดีนะครับ แต่ใครสามารถ ปั้น 99 ได้ก็เอาเลยครับ เต็มที่เลย ผมไม่แน่ใจว่า costume เนี้ย แลกเปลี่ยนได้หรือเปล่า เพราะในนี้ไม่ได้บอกไว้เนาะ แล้วก็อีเวนต์สุดท้ายครับ EXP คูณ 50% นะครับเพื่อนๆ ทุกเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็คือ 15 เดือน 10 ถึง 29 เดือน 10 ก็คือเขาจะให้เรากลับมาปั้นตัวละครนั่นแหละ ส่วนใครไม่ได้ปั้นก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ สุดท้ายในส่วนของโปรโมชั่น มีอะไรบ้าง เขามี Spend Promotion October ครับ ผมกดเข้ามาแล้วไม่มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อันเนี้ยผมทันฟังในไลฟ์ครับ Spend Promotion คือเมื่อคุณใช้จ่ายเป็น step up ไปอะครับ ใช้จ่าย 5,000 10,000 50,000 ถึง 100,000 cash นะครับ ก็จะได้ของตามที่เพื่อนๆเคยรู้อยู่แล้วใช่ไหม ได้ยาปั๊ม ได้ไม้บอส ได้นู่นได้นี่ ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ เมื่อ 100,000 cash ก็คือ 10,000 บาท ใช้จ่ายสะสมนะ จะได้ costume ครับ ได้ costume ส่วน middle ก็ค่อนข้างจะสวย อันนี้เขาเอาให้ดูในไลฟ์แต่ในนี้เขาไม่มีรูป ก็สามารถ option ได้ด้วย ก็เป็น costume ที่ไม่ได้มาจากในเกมเนาะก็ option ได้ ครับ ส่วน flash sale เขาบอกว่ามันจะขึ้นอยู่ใน ที่เรากดเติมเงินในเกมอ่ะ มันจะไปโผล่วันไหนก็ไม่รู้สุดแล้วแต่นะครับ อาจจะมีมาเซอร์ไพรส์คุณพรุ่งนี้ก็ได้เป็น flash sale ให้คุณใช้จ่ายเท่านี้ได้ของอะไรเท่านี้ ที่นี่คือที่เขาอธิบายนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของโปรโมชั่น อ่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้สำหรับ รายการอัปเดตเนาะวันที่ 15 ตุลา63 เดี๋ยวผมจะรีบไปปั้นตัวให้เลเวล 80 ครับ เพื่อรับเซต Shadow นั้น ส่วนวันนี้ถ้าผมพูด แล้วไม่ค่อยเข้าใจหรือ ตะกุกตะกัก ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็รีบมาทำให้เนาะแล้วก็มันเยอะจริงๆ แต่คาดว่าโดยรวม ก็น่าจะสรุปให้เพื่อนๆได้หมดแล้วนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในอัปเดตรอบหน้านะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Viva ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี